สวัสดีครับ สวัสดีผู้ติดตามช่องไอ้หนุ่มนอนนานะครับ อันนี้ทีมงานก็กำลังเลี้ยงของครับอย่างสวยงามครับ ที่ไปกาฬสินธุ์นะครับ 1,000 ถุง นะครับ สีแดงล้วนนะครับนี่ครับ กำลังนับขึ้นครับ เพื่อป้องกันการผิดพลาดก็ เลี้ยงไปน้ำนับไปน้ำนะครับ นี่ เอาซอยกันบาดนี่ ครับมาหอดมาถึงแล้วครับร้านลูกค้าอยู่ที่จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ร้านสวยงามครับมีกระถางมีต้นไม้นะครับมีดินปลูกนะครับหลากหลายยี่ห้อ นะครับเข้ามาหอดแล้วตอนนี้กำลัง ลงของครับ เต็มรถอันยันพี่น้องนะครับ แบกมาประมาณ5 ตันครับ นี่ครับทีมงาน มากันครบทีมครับเดี๋ยวมาลงของซอยกันพี่น้องบาทนี้ครับมาครับ
ครับ ตอนนี้ก็เอาของขึ้นไปเทิงชั้นนะครับ เขาจั่งสิได้เรียงเที่ยเดียวครับพี่น้อง ร้านหม้องเพิ่นก็แออัดจักหน่อยครับ บ่เป็นอุปสรรคครับ เรียงไปนำครับ การเรียงทุกครั้งนะครับ เราต้องตบถุงนำนะครับ เพื่อเป็นการไล่อากาศ แล้วก็เฮ็ดให้ดินมันแน่นนะครับ มันจั่งสิบ่ล้มนะครับ เวลามันขึ้นสูงสูงจั่งสิบ่ล้มนะครับพี่น้องนะครับ ตบไปนำเรียงดีดีครับ ถ้ามันล้มมาก็ เสียทั้งเวลาเสียทั้งแรงฟรีครับ สำคัญมันสิอายเพิ่น
ครับผม ก็เรียบร้อยแล้วครับสำหรับการลงดินปลูก นะครับมาเต็มรถครับพี่น้อง นะครับเบิร์ดแองแซงพี่น้องครับ อันนี้กำลังเก็บผ้าขึ้นครับ นี่แหละลูกน้องนุ่มนอนหน้านี่แหละครับกับพ่อได้ให้เด็กน้อยเนาะครับได้มาเฮ็ดงานนำได้ มีเงินไปโรงเรียนนะพี่น้องนะฮะเฮ็ดดินปลูกก็ได้ก็ ขึ้น รายได้สู่สังคมนะครับให้เด็กน้อยใช้เวลาว่างมาเฮ็ดงานมาเรียนรู้การใช้ชีวิตนะครับ ให้ฮู้ว่าเงินมันหายากส่ำใดนะครับดีกว่าปล่อยเขาไปเล่นเกมเนาะพี่น้องเนาะนะครับไปลูกให้หลานแถวบ้านล่ะครับก็คือบ่ได้บังคับนะครับผู้ใดอยากมาเฮ็ดงานนำจังซี่ก็ ให้มาเฮ็ดนำได้นะครับต้องใจอยากมาเด้ครับคันใจบ่มานี่ก็ บ่อยากให้เขามาปานใดเนาะพี่น้องมันต้องเริ่มจากใจนะครับ อ้าวนะครับเบิ่งครับเฮาลงเรียบร้อยครับ3กองครับพี่น้องครับ นะฮะ อันนี้ทางในนี่ก็สิ360นะครับ อันนี้ก็400เป็น760นะครับกองนั้นก็290นะครับ เป็น1,050ถุงนะครับมื้อนี้ก็มาส่งอยู่ร้านนะครับซื้อร้านเพิ่นก็ AR บ้านและสวนนะครับ ต้นไม้ก็หลากหลายครับ ต้นซ้อนเงินซ้อนทองนะครับเฮ็ดบ้านแล้วไปปลูกหน้าบ้านครับพี่น้องนี่เป็นมงคลนะครับ ถนนเส้นนี้นะครับก็เป็นเส้นไปอำเภอสหัสขันธ์จังหวัดกาฬสินธุ์ครับ ฝากให้เด้อครับสำหรับไอ้ตัวแทนดินปลูกหนุ่มนอนนานะครับที่จังหวัดกาฬสินธุ์ครับ นะครับ พี่น้องจะได้กะฝากกดไลค์แล้วก็แชร์ Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้ ช่องคนเฮ็ดดินปลูกนะครับแล้วเป็นช่องที่ว่า อาจจะมีเฮ็ดอาหารแน่นะครับไปเบิ่งธรรมชาตินำกันแน่นะครับ ตามภาษาบ้านเฮาเนาะพี่น้องเนาะฝากให้ด้วยครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยครับ ขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับผม